สวัสดีครับบรรยากาศเช้านี้ครับอยู่ที่สำนักงานคณะหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าครับความคืบหน้าโครงการในการก่อสร้างกำแพงนะครับ โอ้เปลี่ยนไปหลายครับพี่น้องนะครับบ่ได้มาทักทายพี่น้องหลายมือนะครับขอโทษขออภัยหลายๆบ่ได้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับเนื่องจากว่าแอดมิน <laughs> มีอาการป่วยนะครับเพิ่งดีขึ้นวันที่หกที่เจ็ดนี่แหละ นะครับ ป่วยมาหกเจ็ดมื้อนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมายางเบิงรอบๆบริเวณสำนักงานครับเป็นการก่อสร้างกำแพงนะครับ บริเวณสำนักงานทั้งหมดเลยนะครับเพื่อที่จะ เป็น เขาเอ่นว่า เป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับมีกรอบมีขอบมีเขต นะครับเพื่อที่จะดูแลเพื่อที่จะ ควบคุมเด็กเล็กได้ง่ายนะครับ จะได้ดูแลเด็กๆได้ง่ายแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับอันที่สุดคือความปลอดภัยของทีมงานนะครับว่าแต่ก่อนฝั่งนี้เราไม่มีกำแพงนะครับพี่น้องครับเบิงนะครับยาวหอดผลละเดี๋ยวพาพี่น้องยางเบิงนะครับอันนี้เป็นกำแพงสำเร็จนะครับ เป็นกำแพงสำเร็จเดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะพี่น้องนะครับมันอาจจะมีมาด่วนแล้วล่ะแต่ว่าเฮาเพิ่งมา มาเห็นนะครับเพิ่งมาคิดคนได้แต่ก่อนก็สิเป็น กออิฐเป็นฉาบปูนแต่เดี๋ยวนี้นี่คือเป็นแบบสำเร็จเลยนะครับเป็นกำแพงสำเร็จรูปเขาก็จะเอาแมคโครมาตอกตอกเสาลงแล้วก็เอาแผ่นสอดลงเลยนะครับอันนี้คือใช้เวลาทำสองวันนะครับพี่น้องครับ กำแพงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ กำแพงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรใช้เวลาทำสองวัน ถือว่าเร็วมากๆเลย รอบทั้งหมดนะครับ รอบทั้งหมด อันนี้มันอยากต่ำอยู่ เดี๋ยว ให้ช่างเอาขึ้นอีกแผ่นหนึ่ง ครับ ความสูงมันจะอยู่ที่สองเมตร ความสูงอยู่ที่สองเมตรนะครับเพื่อที่จะ รักษาความปลอดภัยได้ง่ายนะครับ เพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยได้ง่ายมีทางเข้าทางออกชัดเจน นะครับ อีกประมาณ ไม่ถึงเดือน ไปปลายสิงหาก็จะเริ่มมีบุคลากร ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายแดนเซอร์ฝ่ายอาจารย์นักดนตรีทุกฝ่ายทุกแผนกเวทีเครื่องเสียงเฮาก็สิเริ่มนะครับเข้าสู่บ้านพักเข้าสู่กระบวนการในการฝึกซ้อมในประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับอันนั้นคือเป็นโดยองค์กรรวมส่วนศิลปินเราซ้อมรำวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมครับพี่น้องครับ สิบเจ็ด สิงหาคมก็สิได้มา ซ้อมรำกันก่อนในรอบแรกของศิลปิน นะครับ ทุกคนเลยศิลปินปีนี้สามสิบกว่าคนเกือบสี่สิบคนครับพี่น้องนะครับ เกือบสี่สิบคนนะครับบุคลากร ของศาลเล่าบันเทิงศิลป์ของเราเอามาเสริมมาเติมมาเสริมมาต่อให้พี่ให้น้องได้เบิ่งความคุ้มค่าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งความสวยงามแบบคุณภาพ นะครับปีนี้บอสบูธจัดเต็มพี่น้องนะครับจัดเต็ม นะครับในการคัดสรร ศิลปินต่างๆที่เข้ามาร่วมงานกับศาลเล่าบันเทิงศิลป์ของเรา นะครับฉากของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ฉากเสร็จเรียบร้อย ครับจบปิดจบไปแล้วสำหรับงานฉาก เหลืองานต่อไปก็จะเป็นงานซ้อมการแสดงนะครับงานซ้อมการแสดงต่างๆกาสิบ่ได้อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเพราะว่า หัวหน้าบูธมีเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับในวันที่ ห้า นะครับกับสองอาทิตย์พุ่นละพี่น้องจังสิได้กลับมากะกลางเดือนสิงหาก็จะได้ชมบรรยากาศการซ้อม นะครับกลางเดือนสิงหาก็ได้ชมบรรยากาศการซ้อมกำแพงดีเนาะพี่น้องผมว่ามันมันเร็วอยู่ สองวัน หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเสร็จ แต่ยังบ่เสร็จหรอกแต่ว่าเกือบเสร็จแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเหลือตัวปิดจบด้านบนนะครับ ตัวปิดจบด้านบน มาอัปเดตความคืบหน้าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งผู้ลางคนว่าคือบ่อัปเดตแน่ว่าซั่นขอโทษขออภัยหลายๆครับนะครับ หกเจ็ดมื้อที่ผ่านมาป่วยแบบเว้าบ่ได้เลยนะครับเป็นเป็น คออักเสบเป็นทอนซิลอักเสบ นะครับทอนซิลอักเสบนี่ก็มันบ่มีวิธีรักษาหายขาดพี่น้องเป็นมาโดยตลอด พี่น้องทางบ้านมีผู้ใดเคยเป็นบ่ ทรมานเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ตั้งเวทีของเรานะครับสถานที่ตั้งเวทีตอนนี้บรรยากาศภายในสำนักงานก็กำลังปรับปรุงกำลังก่อสร้างโครงการต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกให้กับบุคลากร ทีมงานของเรานะครับกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆในทุกๆมิติครับผลพัฒนาในด้านที่อยู่ที่หลับที่นอนที่อาศัยนะครับบ่ว่าสิเป็นด้านการแสดงเฮากับพัฒนานะครับควบคู่กันไปเพื่อคุณภาพของบุคลากรเพื่อคุณภาพของการแสดงนะครับเอาฝากติดตามนะครับฝากติดตามเปิดฤดูกาลครับฤดูกาลที่สี่ครับวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอยู่บ้านอ่นอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อวันเสาร์ที่สี่แต่ว่าพี่น้องมีงานมินิงานรับเชิญงานหน่อยงานใหญ่ช่วงนี้ทีมงานรับงานแสดงนะครับอย่าลืมนะครับโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับงานมินิงานรับเชิญงานลงร้านอาหารต่างๆนะครับยังมีคิวแสดงว่างอยู่นะครับ